ลุงของเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2024 ด้วยพระชนมายุ 82 พรรษา ความโศกเศร้านี้ทำให้พี่น้องคู่นี้ซึ่งแตกแยกจากกันจากความขัดแย้งหลายปีมารวมตัวกัน ความขัดแย้งระหว่างซัสเซกและราชวงศ์อังกฤษได้ขยายวงกว้างขึ้นอย่างน่าตกตะลึง ความขัดแย้งนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกา ควรสังเกตว่าดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกมีแผนที่จะเป็นอิสระทางการเงิน แต่น่าเสียดายที่การโจมตีราชวงศ์หลายครั้งที่ซัสเซกเปิดฉากขึ้นได้ทำให้รอยร้าวนี้ทวีความรุนแรงขึ้น หากแฟนๆและผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์คิดว่าถึงจุดที่ไม่มีทางกลับแล้ว การวินิจฉัยว่าพระเจ้าชาลที่3เป็นมะเร็งได้เปลี่ยนสถานการณ์ไป ท้ายที่สุดแล้ว1 วันหลังจากการประกาศเจ้าชายแฮร์รี่ก็รีบไปยังสหราชอาณาจักรเพื่อพบกับพ่อของเขา ครึ่งชั่วโมงนี้ทำให้ความหวังในการคืนดีกันกลับคืนมา อย่างไรก็ตามการปรองดองนี้หยุดลงเพียงแค่นั้น ไม่มีการติดต่อที่ชัดเจนระหว่างครอบครัว แม้แต่ในช่วงที่ดยุคแห่งซัสเซกเดินทางไปประเทศนี้เพื่อร่วมฉลองครบรอบ 10 ปีของการแข่งขันอินวิกตัส แฮร์รี่และวิลเลียม ลุงของพวกเขาเสียชีวิตแล้ว ความขัดแย้งนี้ทำลายความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างเจ้าชายวิลเลียมและแฮร์รี่ไปโดยสิ้นเชิง แม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามตอนนี้โอรสของกษัตริย์ชาลที่3ก็ยังคงมีความผูกพันกันด้วยการไว้อาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม ลอร์ดโรเบิร์ตเฟลโลสสิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุ 82 พรรษา ลอร์ดโรเบิร์ตเฟลโลสเป็นอาของพี่น้องราชวงศ์ เขาเป็นสามีของเลดี้เจนสเปนเซอร์พี่สาวของเจ้าหญิงไดอาน่า ลอร์ดโรเบิร์ตเฟลโลสเป็นบุคคลสำคัญของราชวงศ์ ท้ายที่สุดแล้วเขาดำรงตำแหน่งเลขานุการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชินีเอลิซาเบธที่ 3 ระหว่างปี 1990 ถึง 1999 ยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตของเขา แผนการจัดงานศพของพระองค์ก็เช่นเดียวกัน แฮร์รี่และวิลเลียม ลุงของพวกเขาเป็นเสาหลัก ลอร์ดโรเบิร์ตเฟเลสมีสถานะพิเศษในราชวงศ์อังกฤษ เขายังถือเป็นที่ปรึกษาที่ราชินีผู้ล่วงลับไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่ง เขาให้คำแนะนำแก่ราชินีเอลิซาเบธที่สองเรื่องการหย่าร้างของลูก3 คน เขายังสนับสนุนกษัตริย์ในระหว่างการตีพิมพ์ชีวประวัติของเลดี้ไดอาน่าซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันเขาช่วยเหลืออย่างมากในการกล่าวสุนทรพจน์ของราชินีเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าในปี 1997 ลอร์ดโรเบิร์ตเฟเลสและเลดี้เจนเฟเลสแต่งงานกันมา 46 ปีอันที่จริงเลดี้ไดอาน่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งงานของพวกเขาในปี 1978 ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน 3 คนตั้งแต่นั้นมาได้แก่อเล็กซานเดอร์โรเบิร์ตอายุ 41 ปี เอเลนอร์รูธอายุ 38 ปี และลอร่าเจนอายุ 44 ปี